พูดถึงกิจกรรมดำน้ำจริงๆคือเบลยังมีโอกาสได้กลับไปดำไหมคะ
อ่า
ไม่ได้ดำเลยตั้งแต่แบบ
เพราะว่าด้วยสถานการณ์
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยเวลาว่างด้วยที่ไม่มี
เออคือจริงๆอยากกลับไปไหมแบบเออก่อนหน้านี้เหมือนเห็นเบลก็ไปบ่อยอยู่
<laughs> ค่ะ ก็อยากไปนะคะมันก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เหมือนเราได้อยู่กับตัวเองพอแบบมันได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองมันเหมือนได้ได้แบบได้ฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยไปในตัวด้วย
อืม อืมมีเพื่อน
ได้ไปเห็นโลกใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอะค่ะเรารู้สึกแบบเราตัวเล็กนิดเดียวอะในโลกใบนี้มันมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็น
มีเพื่อนเพื่อนชวนไหมคะแบบว่างไหมไปกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ
เออ
ความจริงแบบมีแอบจองทริปไปด้วยแต่ว่าจองไว้หลวมๆสุดท้ายแบบไม่ได้ไปค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้เวลาจะไปไหนมันระแวงไหม
skill การดำน้ำ
คือก่อนหน้าเนี้ยเราแบ่งแน่นอนเพราะว่าเบลอยู่กับคุณแม่ด้วยค่ะก็เหมือนแบบ
อ่า
save ตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนสักเท่าไหร่ด้วย
อย่าง skill การด
แต่ว่าตอนนี้ก็สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายแล้วล่ะค่ะเบลว่าก็แบบเออก็ระวังตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ใช้ชีวิตนั่นแหละ
ำอย่าง skill การดำน้ำตอนนี้คือแบบก็ยังได้อยู่หรือว่าต้องเรียนเพิ่มหรืออะไรยังไงไหมคะ
ต้องฝึกใหม่ไหมเริ่มใหม่ไหม
มันต้องนับหนึ่งใหม่เพราะว่า มันเออมันจะมีหลักของเขาว่าถ้าเกินหกเดือนเราต้องไปเหมือนแบบ
อ่า
refresh ใหม่อย่างเงี้ยค่ะไปทบทวนสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็คนร่วมทริปด้วย
จริงๆก็คิดถึงบรรยากาศ
คิดถึงค่ะอืม
อยากจะแบบสักทริปไหมคะแบบล็อกคิวเลย
<laughs> เออน่าจะได้สักปีหน้าเพราะว่าตอนนี้คือ
แน่น
ด้วยคิวแล้วใช่ใช่
เออ อ่าแล้ว
มีที่ที่อยากไปไหม
เออน่าจะเป็นอันดามันประมาณเนี้ยค่ะในเมืองไทย
อืมอ่ะถามช่วงนี้โดนยกให้เป็นเศรษฐีที่ดิน
อืม
สวยและรวยมาก
โอ้ตายแล้
เออ
ค่ะคุณ
ว
เศรษฐีนีที่ดินค่ะ
เบลล่า
กรุบกริบนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองเลยค่ะ
อืมเห็นล่าสุดก็เพิ่งไปซื้อมาอีกผืนหนึ่ง
ใช่ค่ะก็ซื้อติดกับผู้จัดการนั่นแหละพี่พลอยค่ะก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้เอ่อนครนายกค่ะ
อืม อืมที่ไหนนะ เออทำไมไปไปถูกใจผืนตรงนั้นเออ
คือมันด้วยความเราเคยไปแบบดูแถวนั้นอยู่แล้วแล้วก็มีเหมือนพี่ที่รู้จักเขาแนะนำบอกว่าเออตรงนี้สวยนะรวมทั้งมันติดน้ำด้วย
อืม
ก็เลยไปดูแล้วก็ถูกใจ
อืม
ส่วนตัวเป็นคนชอบสะสมแบบที่ดินอะไรอย่างเงี้ยซื้อเก็บไว้ไหมคะ
คือก็ชอบนะคะมันเป็น feel ว่าแบบซื้อไว้ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะทำอะไรแบบจะปลูกบ้านหรือเราจะยังไงต่อไป
อืม กี่ไร่คะ
ประมาณหกค่ะอืม
อืมมองไว้ว่าจะเอาไปทำอะไรในอนาคต
อาจจะเป็นแบบเออเป็นบ้านพักอย่างเงี้ยเพราะว่าคือด้วยบรรยากาศก็ดีแบบลมดีประมาณเนี้ยอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย
ปลูกเป็น อืม
อันนี้คือคุณแม่จิ้มหรือว่าเบลเลือกเป็นหลัก
ช่วยกันทุกๆที่ก็คือจะมีคุณแม่ช่วยตัดสินใจด้วยค่ะ
อืม คือผู้จัดการไปซื้อนำไว้ก่อนแล้วเราก็ตามไปหรือไปไปด้วยกัน
อันนี้เบลก่อนเบลก่อนแล้วก็ชักชวนกันไปก็กะว่าแบบถ้าพี่พลอยไม่เอาเบลเอาเองเหมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออสรุปก็แบ่งกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
ก็คือติดกันเลยใช่ไหม
ติดกัน
เป็นเพื่อนบ้านกันไป
<laughs> ใช่ตลอดไป
จริงๆตอนนี้ทั่วไทยหรือยังคะแบบเพราะว่าก็
เออ
ไม
หลาย
ตอนเออเหมือนเหมือนก่อนห่น้านี้เหมือนเบลก็ไปซื้อแบบหลายที่มาเหมือนกัน
บอกว่าไม่สู้คนอื่นมั้งคนอื่นอาจจะแบบซื้อเยอะกว่านี้อะค่ะ
อืมอืม มีที่ไหนบ้างอะมีที่ไหนบ้าง
ก็
อ่ะนครนายกล่าสุด
สามสี่จังหวัด
เออ
ค่ะกำลังดูดูนครพนมอยู่
อะไรนะสามสิบ
นครพนมสามสี่จังหวัด
สามสิบ สามสิบ
สามถึงสี่ไม่ใช่สามสิบ <laughs>
จังหวัด <laughs> เออ
มันเป็นการลงทุนที่
ค่ะ
ดูดู
คุ้มค่าใช่ไหมคะ
คือเราก็มอง
จะมองระยะยาว
อันดับแรกก็คือที่ที่เราชอบก่อนด้วยแหละแล้วด้วยทำเลที่มันเออไม่ไกลเมืองเกินไปแล้วก็ถ้าเราอะสมมุติว่าถ้าเราไปอยู่จริงๆมันต้องอยู่ได้ไม่ใช่แบบไกลหรือว่าไม่มีเพื่อนบ้านประมาณนั้นอืม
อืมที่บอกว่าเล็งที่นครพนมเอาไว้ตอนนี้คือเป็นเพราะว่าแบบเป็นบ้านคุณแม่ด้วยเลย
ใช่ค่ะเป็นบ้านเกิดคุณแม่ก็เลยอยากได้ที่ติดริมน้ำโขง
อืม
อืมมันก็คือน่าจะมีความหมายกับคุณแม่เวลาที่แบบกลับบ้านไปอย่างเงี้ย
ได้ไปเล็งๆมาหรือยัง
อันนี้ดูไว้หลาย
เล็งแล้วแต่ว่ายังตัดสินใจอยู่
อืม
ค่ะ
ชวนคุณแม่ได้ไปดูไหมได้ชวนคุณแม่ไปดู
อันนี้เป็น
ก็นั่นแหละค่ะก็ไปดูมาด้วยกันเนี่ยแหละ
เออแล้วยังลังเลอะไรอยู่ตอนนี้
เออก็มันยัง
คือตัวเลขยังไม่สวยงามหรือ
ไม่ไม่คือเหมือนแบบด้วยที่ที่เขาแบบเหมือนยังไม่พร้อมด้วยหลายๆอย่างแล้วก็นครพนมเขามีที่แบบติดโขงเยอะอะค่ะมันเป็นจังหวัดที่ติดโขงเยอะแล้วก็เลยเลือกก่อนว่าแบบเออจะอยู่ตรงไหนอำเภอไหนอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม อื ม
อืม
ก็อันนั้นก็จะผูกเป็นบ้านเหมือนกัน
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ <laughs> ถือไว้ก่อน
หรือจะเก็ง
<laughs> ซื้อไว้ก่อน
อาจจะเก็งกำไรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
มันก็ได้ค่ะใช่
อืมแล้วอย่างในกรุงเทพล่ะคะนอกจากบ้านแล้วเรามีตรงไหนไว้อีก
เออก็ ไม่มีนะ <laughs> สำหรับที่ดินไม่มีใช่ค่ะ
ส่วนมากไปต่างจังหวัดเออ มองว่าต่างจังหวัดมันน่าจะโอเคกว่าใช่ไหมสำหรับเรา
ไปต่างจังหวัดมากกว่า คือด้วยด้วยเราแบบว่าอยากจะสงบสงบหรือว่าแบบเป็นบ้านพักแบบ
อืม
เอาไว้พักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างเราที่เขาใหญ่นี้ได้ไปพักบ้างไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ไปมานานแล้วเนี่ย
เราทำยังไงเราดูแลยังไงอ่ะ
<laughs> ก็มีญาติญาติค่ะที่แบบไปตลอดอืม
อืมก็คือทำไว้แต่ก็ยังไม่ได้ไปอยู่
ได้ไปบ้าง
อืม
พักผ่อนบ้าง
ซึ่งก็คือไม่มีเวลาหรอกเพราะว่าคิวแน่น
เหมือนเราก็ซื้อให้ญาติญาติด้วยแหละให้ครอบครัวเราเราไม่ได้ซื้อให้ตัวเราคนเดียวก็แบบคุณยายเนี่ยได้ไปอยู่เยอะสุดค่ะ
อืม อืม อ่า เป็นไงคะแบบได้เห็นบรรยากาศแบบว่าคุณแม่คุณยายได้ไปอยู่ในสวน
ดีนะชื่นใจเหมือนเราอ่ะบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาให้เขาแบบมากขนาดนั้นแต่ว่าเออเรายังมีแบบที่พักให้เขาให้เขาได้แบบเออไปพักผ่อนยายนี่คือตอนแรกเหมือนเขาป่วยใช่ป่ะคะแต่พอเขาได้ไปอยู่ที่นู่นน่ะระดับออกซิเจนอะไรเขาก็ดีขึ้นเพราะว่าอากาศมันดีด้วย
ก็คือแสดงว่าตอนนี้คุณยายก็อยู่ที่เขาใหญ่ไปเลย
ก็มีแบบไปไปมามาอย่างเงี้ยค่ะ
ไปมาอืม
อืม
โอเค
อืม
ขอถามถึงเรื่องเอ่อบุพเพที่ใกล้จะลงจอแล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
เป็นหนัง
ตื่นเต้นมาก
หนังใช่
ยี่สิบแปด กรกฎานะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะ บุพเพสันนิวาสสองคือเอ่อได้ดูแล้วบางส่วน
อืมอุ้ยเป็นไง
สนุกมาก
ว่าเขาเตรียมตัวเออ
spoil หน่อย spoil หน่อย
โอ้เต็มตัวเลยค่ะ คือเออมันไม่ใช่ละครที่เอามาทำเป็นหนังแต่ว่าเป็นการเขียนบทใหม่ทั้งหมดใช่
อืมอืมอืม บทพล็อตใหม่
ก็แบบอยากให้ทุกคนมาดูกันว่าบุพเพที่เป็นเวอร์ชั่นหนัง แล้วก็ไม่ใช่พี่หมื่นกับการะเกดอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงยังไงก็ฝากมาดูด้วย
อืม อืมอืม
แล้วก็มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ
เห็นมีแฟนๆเริ่มปิดโรงกันแล้วเหมากันแล้ว
ใช่ใช่
เออ
ก็สำหรับแบบแฟนคลับเดี่ยวแฟนคลับคู่ยังไงก็สามารถติดตามได้ทางเออช่องทางของเขาละกันค่ะถ้าอยากจะไปดูกันเป็นหมู่ค่ะ
กลับมา fever อีกครั้ง
จะ
โอ้ค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ดู
จริงๆหวังสักกี่ร้อยล้านดีคะ
อืม
โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าคิดเลยค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าคิดว่าแบบเออน่าจะมาแหละ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนคนก็ยังแบบยังคิดถึงยังรอที่จะดูแบบความน่ารักของพี่หมื่นกับคุณการะเกดอยู่
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณที่รอกันมาด้วยเพราะว่าความจริงก็คือเหมือนเลื่อนกำหนดมาด้วยแบบเรื่องสถานการณ์อะไรต่างๆด้วยค่ะแต่ว่าคราวนี้คือพร้อมแน่นอนละ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ได้ดูกันทั่วประเทศค่ะ อืม
ขอบคุณพี่เบล
ขอบคุณค่ะ
ยังถ่ายไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ <laughs> ยังถ่ายไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ